ตามยายเมี้ยนไปเลย
ที่ไหนคะ
พาขึ้นเหนือไปทำบุญกับน้องๆบนดอยอิ่มบุญอิ่มใจเสริมบารมีหน่อยทำบุญ
โอ้โฮ อะอันนี้ยังไม่เคย
ลุยเลยไปพร้อมกับยายเมี้ยนเลยครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่บ้านปอนอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนเยเมียนได้พบกับครูบามหานัดดนัยท่านได้สืบสานพระพุทธศาสนา และอนุเคราะห์เด็กด้อยโอกาสทั้งบนดอยและพื้นราบโดยความเมตตาจากญาติโยม รวมกันทำบุญทั้งอาหารกลางวัน ทุนการศึกษาและอื่นๆอีกมากมาย พร้อมทั้งยังบูรณะวัดพระธาตุดอยกองมูเหนือ ซึ่งเป็นวัดร้างให้กลับมาประกอบศาสนกิจได้ดังเดิม ที่เพิ่มเติมสร้างพระประธานสิงห์หนึ่งที่แกะสลักจากหินแร่เหล็กไหลดำหนักถึง3 ตัน เพื่อมาประดิษฐานในวิหารพุทธมหาอุดซึ่งยังขาดทุนทรัพย์อีกหลายแสนบาท แต่ท่านก็ไม่ขาดความตั้งใจที่จะทำต่อไปเพราะฉะนั้นท่านใดที่ผ่านไปที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่าลืมแวะไปร่วมกันทำบุญนะเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เป็นวันงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุมีจัดพิธีให้มีงานบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโอกาสให้กับน้องๆโรงเรียนชุมชนในหมู่บ้านเกิดความสมัครสมานสามัคคีการออกโรงทาน การแสดงความสามารถในการร่ายรำ ในพิธีบวงสรวงที่นี่มีโฮมสเตย์หลายแห่ง
ไม่มีมลพิษด้วยครับ มานอนเมืองปอน1คืนอายุยืน7ปีนะ
ยังขาดปัจจัยชำระพระประธานหินแร่เหล็กไหลดำน้ำหนัก3 ตัน ทันทีที่เราได้ชำระเรียบร้อยช่างก็จะทำความละเอียดอีกสักประมาณ15 วันก็สามารถส่งได้
สาธุ สาธุ